วันนี้เรามี line up สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือฟิล์ม ที พี ยู กันรอยแบบสีนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ แทงยังไงก็ไม่เข้านะครับ นี่เลยนะฮะ รถตรงหน้าผมนะครับ Porsche Cayenne อี สามจุดสอง สดใหม่ป้ายแดงนะครับ เข้ามาเพื่อทำการ wrap ฟิล์มกันรอยแบบสีนั่นเอง ลูกค้าเลือกใช้เป็นสี crayon Grey นั่นเองนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ ฟิล์ม ที พี ยู เนี่ยจะเป็นฟิล์มใสแบบเงาหรือแบบด้านนะครับ มีหน้าที่ในการกันรอยมาพร้อมความหนา สองร้อยยี่สิบ ไมครอน ส่วนฟิล์มสีเนี่ยจะเป็นฟิล์มแบบ พี อี ที นะครับ มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องความเงานะครับ ความเหมือนสีรถจริง มีความหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอนนะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนสีรถ แต่ ที พี ยู เนี่ยเด่นเรื่องกันรอยนั่นเอง แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้มีเป็นฟิล์มสีแบบ ที พี ยู แต่ตอนนี้เรามีแล้วนะครับ ฟิล์ม ที พี ยู สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นฟิล์ม ที พี ยู แบบที่มีสีนั่นเอง แล้วก็ความเงาอะไรเนี่ยรอยเปลือกส้มเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เหมือนสีรถจริงมากให้ดูอย่างเงี้ย ผมก็เข้าใจว่าเป็นสีรถจริงนะครับ แล้ววันนี้นะครับที่ผมมาถ่ายคลิปตอนที่รถยังไม่เสร็จนะครับเหตุผลนั่นก็คือผมอยากจะโชว์ว่าร้านเราเนี่ยเด่นเรื่องการแกะ part รถนะครับ Eurohaus เป็นอู่นะครับรับประกอบ part นะครับทำท่อเราจึงมีประสบการณ์ในการรื้อรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถซุปเปอร์คาร์เรารื้อได้หมดเพราะผ่านมือมาหมดแล้วนะครับไว้ใจได้เลยและการ wrap เนี่ยโดยที่เรารื้อชิ้นส่วนของรถออกมา นั่นจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการ wrap นะครับเราจะ wrap ได้เข้าถึงทุกซอกทุกมุมเลยนะครับไม่ใช่คันนี้นะครับก็จะมีการแกะกระจกนะครับแกะแผงประตูด้านใน แกะคิ้วโลโก้ชิ้นหน้านะครับจริงๆตรงนี้คือแกะมาแล้วและประกอบกลับเข้าไปแล้วนะครับเราแกะได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทดสอบกันนะครับระหว่างฟิล์มสี พี อี ที แบบธรรมดาที่หนา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอนกับฟิล์มกันรอยแบบสี ที พี ยู หนา สองร้อยยี่สิบ ไมครอนเนี่ยว่ามันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวตามขึ้นมาเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าฟิล์ม ที พี ยู แบบสีของเราเนี่ยความทนทานมันจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากฟิล์มสีทั่วไปก่อนฟิล์ม พี อี ที แบบสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสี matte นะครับผมฟิล์ม พี อี ที แล้วเรามีนะแบบนี้ นี่นะครับลอกกันสดๆเลยนะครับ นี่ จะยืดหยุ่นไม่ค่อยได้นะครับผมจะไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นเท่าไหร่ นี่เลยแต่จะดีตรงที่อย่างที่บอกสีจะเหมือนรถจริงนะครับจะไม่มีพวกรอยเปลือกส้มนะครับจะเหมือนรถจริงนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน นี่ นี่มันก็จะเอา นั่นแหละครับตามนั้นเลยมันก็จะกันรอยขีดข่วนได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าความหนาของมันเนี่ยจะมีความหนาเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไมครอนประมาณนี้นะครับจะเด่นตรงที่การเปลี่ยนสีรถนะครับแต่ไม่ได้เด่นในด้านป้องกันรอยขีดข่วนนะครับและเดี๋ยวเรามาให้ดูฟิล์ม ที พี ยู แบบปกติกันดีกว่านี่ลอกกันสดๆอีกเช่นเคยนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้จะเป็นฟิล์ม ที พี ยู แบบใสนะแล้วก็จริงๆมันจะมีแบบด้านด้วยก็แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้คือแบบใสความหนาเนี่ยสองร้อยยี่สิบไมครอนนะครับตัวนี้ผมจะลองยืดให้ดูนะ เห็นไหมมันจะยืดได้ มันจะมีความยืดได้อย่างนี้นะฮะ นี่ เหนียวมากนะครับยืดได้ feel จะคล้ายๆหนังยางนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะ นี่ ปัง นี่แหละครับ พอแทงเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมคืนตัวได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือคุณสมบัติ self healing ที่ผมพูดถึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายกัน นี่เลยตัวที่ผมนำเสนอฟิวชั่นระหว่างฟิล์มสีและฟิล์มกันรอยนะครับ two in one นี่ตัวนี้ให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่นะครับ แกะกันสดๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทิ่มให้ดูก่อนนะ เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ แทงยังไงก็ไม่เข้านะครับ นี่เลยนะฮะ นี่หลังจากที่ผมแทงเสร็จเนี่ยเห็นไหม รอยแทบไม่มีเนี่ยแหละคือคุณสมบัติของการ self healing นะครับหรือถ้ารอยหนักกว่านี้หน่อยอย่างที่บอกใช้ไดร์ร้อนเป่าได้นะครับผมมันก็จะหายไปเลยนะครับนี่นะครับ มันจะมีความเหนียวเหมือนยางเหมือนหนังสติ๊กเลยเอาตรงๆเนี่ย ไม่ขาดเลย นั่นแหละครับตามนั้นเลยนะฮะดังนั้นนะครับเราจึงภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับ ที พี ยู แบบสีใครสนใจก็เข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับที่ EuroHouse Motorsport อย่างที่บอกไปร้านเราเชี่ยวชาญด้านการรื้อรถซุปเปอร์คาร์นะครับผมก็ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรอีกก็รอติดตามชมได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ